สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปใน ป่าค่ะ เข้าไป hiking ในป่า ดูซิว่า state park ที่นี่จะเป็นยังไงในป่า วันนี้เราไปกันเลยค่ะ ป่าป่าจริงๆค่ะเพื่อนๆ ป่าทึบ เขาก็จะทำทางเล็กๆให้เราเดินไป อืม สองข้างทางก็เป็นป่าทั้งหมดเนาะ เป็นป่า ผสมกับต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้ที่นี่ จิมว่าอายุประมาณเท่าไหร่ต้นไม้พวกนี้ เขาบอกไหม
นี่ครับบอก สองร้อยสิบปี
ต้นเนี้ย
สองร้อยสิบปี
ต้นนี้สองร้อยสิบปีครับเพื่อนๆ ต้นเบ้อเร่อเลย มีชื่อไหมต้นอะไรครับ
Uh, black cherry.
Black cherry really
Cherry.
Black cherry tree ค่ะเขาบอกต้นนี้สองร้อยกว่าปีแล้ว ไม่น่าเชื่อนะ เนี่ย ต้นไม้ในป่าที่อเมริกาจะใหญ่ ๆ อย่างนี้แหละค่ะ โอเค เดินไปเราจะได้กลิ่นหอม ดอกดอกอันนี้ดอก ดอกนี่หอมค่ะ หอมมาก โอ้ทำไมหอมจังอะ จิมลองดมสิ
ใช่มัน
very smell very good
คล้ายๆกับมาลี
เออ ดมสิไม่เชื่อ หอมจังเลยอะ ต้นอะไรวะเนี่ย หอมมากครับเพื่อนๆ ดอกอะไรไม่รู้ หอมจัง
ครับ
พาย อืมดมสิ จะมาเดินป่าอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆ ต้นนี้โอ้โห นี่ก็ต้นเบ้อเร่ออีกต้นนึงแต่รู้สึกจะตายยืนตาย ข้างบน มา ป่าป่า อ่าป่าทึบจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า state park เขาจะไม่ เขาจะไม่ clean up มากเพื่อนๆ แต่เขาจะทำทางให้เราเดินไป แต่ต้นจริงไม้จริง ๆ เขาจะไม่ clean up เท่าไหร่ เขาจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ที่ดีอีกอย่างที่นี่คือเขาทำ เขาทำที่ให้เราเดินดีมาก ทำ stair พวกอะไรนี่ดี I like the stair นะ I like the step very nice look pretty new too เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วเรามาดูป่าที่นี่ ป่าจริงๆค่ะ ป่าเหมือนในหนังเลยเนาะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ ว่าไหม เนี่ยเกษราจะโชว์เพื่อนๆป่าที่นี่ต้นไม้มันจะใหญ่จะสูง เนี่ย ขอโชว์โชว์ป่านิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนจะเป็นภูเขา เป็นภูเขาแต่ตรงนู้นก็จะเป็น lake เห็นไหมทะเลสาบอยู่ตรงนู้น ไปเดินกันเลยค่ะ เดินไปกันเลย ป่าที่นี่สวยงามมากนะเพื่อนนะเพื่อนนะ อืม ป่ามันมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์อยู่เยอะอะค่ะเพื่อน สวยมากเลย I like this. It's beautiful. Very jungle. อืม มาดูนี่เขาก็ตัด ต้นไม้ที่นี่เขาตัดนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ถ้ามันล้มเขาก็มาตัดแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้clean up เขาจะปล่อยให้มันสะสมทับถมกันอยู่ในป่านี้ เขาไม่ได้เอาเอาไปทำเป็นพวกฟืนอะไรที่บ้านเราเรียกอะตัดเฉยๆ ป่าสวยมากค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงอีกาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปเดินหน่อย พาเพื่อนๆไปเดิน ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ตัวอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียง
Trunk this tree.
อืม ไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงเนาะ อืม อ่า นี่มาดูต้นนี้สิคะเนี่ย ดูสิ โอ้โห พวกโพรงไม้ต่างๆ นี่จะเป็นที่อยู่ของสัตว์ อย่างแรคคูน อย่างพวกกระรอก เวลาหน้าหนาวเขาจะเข้าไปอยู่ข้างใน ต้นใหญ่จริงๆ อือแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะ ยังมีชีวิตอยู่อยู่อีกเห็นไหม โอ้โห ใหญ่มากค่ะ ยังยังข้างบนยังดูอุดมสมบูรณ์อยู่ นี่ is sycamore tree ต้นนี้ต้น sycamore ค่ะ ค่ะ ไม่เขาจะปล่อยให้ต้นไม้มันล้ม มันทับ ล้มมันทับถมกันไปอย่างนี้แหละค่ะต้นไม้ใหญ่เหลือเกิน อือนี่ก็จะมี spring water คือน้ำพุเหรอ น้ำที่มันมาจากใต้ดิน ก็ลงไป creek นู่น มาเดินอยู่ในป่าอย่างนี้เหมือนกับ เหมือนในหนัง Jurassic Park หนังไดโนเสาร์ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ร่มรื่นมากค่ะ ดูสิเนี่ย เหมือนเลย Jurassic Park หนังที่มี ไดโนเสาร์ออกมาแล้วก็ มากินคน เออโอ้ย ต้นไม้จะทับถมกันหมด พยายามทำ ที่ให้เดิน คนจะได้เดินอย่างปลอดภัย ต้นไม้ในป่าพวกนี้ก็จะมีพวกเมเปิลนี่คือต้นเมเปิลครับเพื่อนๆ เมเปิลจะเยอะมาก ในป่าที่อเมริกา พวกนี้ต้นเมเปิลทั้งนั้น ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง กลับมาอีกครั้งในนี้จะสวยมาก เพราะสีมันจะเปลี่ยน เพื่อนๆจะเห็นสีสารพัดสี ใบไม้จะเปลี่ยนเป็นสี เหลือง สีแดง สีส้ม สีดำ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ตอนฤดูใบไม้ผลิ เออใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วง ใช่ใช่ขอโทษค่ะ ก็จะเริ่มประมาณช่วงเดือนตุลาคม ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นนะ อืม เราเห็นเห็ดแห้งๆอยู่ตามต้นไม้ค่ะ มีเห็ด คงกินไม่ได้หรอก
They're afraid it might fall across their trail. <laughs>
มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เขาต้องตัด เพราะเขากลัวมันล้มมาทางนี้ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ You think maybe about what?
Oh, that's close to a hundred fifty, two hundred years myself.
Yeah, close to two hundred years. You see any termites?
No, it's really pretty tough.
Right there. Wow.
You can see the rings.
โอ้ มาดูสิเพื่อนๆ ยังแข็งอยู่มากเลยเนี่ย ว้าว
There's the center.
เนี่ย
You can count the rings.
ใหญ่เลย อ่ะ
You can count the rings out from the center.
เดี๋ยวดิ
And that's how many years it would be about.
เขาสิหาไม่ได้ริงเลย
Uh, let's see. I can count.
เพื่อนดูที่นี่มันคือเห็ดค่ะ เห็ดเหมือนกับเห็ด หูหนูสีขาวอ่ะ
Yeah.
เนี่ยเขาที่หาไม่ได้ริง
I have to estimate because it looks like there's about one, two, three.
เขาจะมาดูว่ามันมี เขาเรียกว่าริง กี่อัน ก็จะรู้ว่าอายุเท่าไหร่ต้นไม้
Five, five,
ไว้นะตอนนี้คุณยิมกำลัง count the ring of the tree อยู่
Forty phone.
อยากจะรู้ว่าต้นไม้นี่อายุกี่ปีค่ะ
Maybe started growing back in the eighteen hundreds.
You see the mushroom there?
<laughs> Yeah.
Yeah. เป็นสีขาวๆ
There's a lot of stuff grow out of this thing.
เหมือน เห็ดหูหนูสีขาวค่ะเพื่อนๆเนาะ
Uh, there's a lot of uh, on the bottom side here too.
ว้าว ใหญ่จริงๆ
Starting to grow.
เพื่อนๆจะเห็นต้นไอ้เมเปิลเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆจะขึ้นมาเต็มไปหมดเห็นไหมเต็มไปหมดต้นเมเปิลเล็กๆน้อยๆมันเพิ่งจะขึ้นเป็นป่าอีก เพราะเมเปิลมันมีเม็ดค่ะ วันที่เบ้อเร่อเลยเถาวัลย์ขึ้นไปบนต้นไม้นู่น โอ้ สูงอยู่ สูงอยู่ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยเห็ดทั้งนั้นเนี่ย สีขาวๆเนี่ยเห็ดทั้งนั้นเลยอะเต็มไปหมดค่ะทั้งต้นเลยน่ะ โอ้ดูนี่สิคะเพื่อนๆต้นเนี่ยเด
Just walk in.
เดี๋ยวมัน
There's just these boats here.
They maybe they real own boat they make themselves pretty cool
Yeah.
ไหมแล้วก็วิ เจอ pontoon เนี่ยมีคนมากางเต็นท์ด้วยค่ะเพื่อนๆ
Yeah, looks like. Maybe we can camp here.
<laughs> Yeah, you can camp here. Just a lot of fish.
Yeah, we finna fish right now.
Oh, nice. ว้าว สวยงามจริงๆค่ะป่าที่นี่